สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่พบกับหนุ่มสามหมอกนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หนองห้วยบงนะครับ หนองห้วยบง ห้วยบงที่เคยมาลงแน่งกับพ่อนะครับ ครับวันนี้จะมาตามดู พ่อเพชรใส่ อะไรนะ ใส่จำกุ้งครับ ใส่จำกุ้ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันใส่กันนะครับ นี่ก็จะมีพวกพี่ๆเขามาเอาปลานะครับ เนี่ย ได้ยินเสียงอยู่ ครับ ขี่แพทอดแหนะครับ ขี่แพทอดแหแล้วก็คืนนี้ก็น่าจะนอนตรงนั้นนะครับ ตรงศาลานะครับ เดี๋ยวเราไปตามพ่อเพชรดูนะครับ ว่า วิธีใส่ ที่ตกกุ้งใส่ยังไงนะครับ นี่ครับวิธีใส่กุ้งนะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวพ่อก็จะเอาเหยื่อนะเหยื่อใส่ลงไปข้างใน
เหยื่อ
ครับ ดูเหยื่อนะครับนี่ครับท่านผู้ชม อาหารปลาดุกนะครับอาหารปลาดุกนะครับ เตรียมมาจากบ้าน นี่ครับเคล็ดลับนะครับเนี่ย ขอใส่ลงตรงนี้นะครับ ก็จะใส่ลงไป จะไม่ได้ลงน้ำนะครับ
คนมือปลา แล้ว
บรรยากาศเริ่มค่ำแล้วนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ต่อไปข้างหน้า
ครับตามไปครับ ครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะนอนที่นี่นะครับคืนนี้ ครับนอน มัดเปนะแต่ผมยังไม่ได้มัดนะอันนี้เปของ น้องเขย พันน้องเขยเพชร นี่ครับพ่อที่ไปใส่ กุ้งเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ
เดี๋ยวไปยกกุ้ง
ไปใส่อะไรนะใส่เบ็ด
ลงเบ็ด
ลงเบ็ดครับลงเบ็ดไอ้แมงจรที่เราไปเหยียบมาเมื่อกลางวันนะครับ ที่คลิปที่แล้วนะครับตอนกลางวัน ครับ นอนกันที่นี่นะครับเดี๋ยวก็จะมัดเปกัน
นี่
ครับ
ไม่เก็บ
นี่ครับ เพชรเอา
ไส้กรอก
ไส้กรอก
เนี่ย
ครับวันนี้มีพ่อครัวนะครับนี่พ่อครัว ซอยเนื้อย่างอยู่ ซอยเนื้อย่างอยู่ครับ ใส่ย่างเนื้อย่างเดี๋ยวกินข้าวกันนะครับก็จะไป
ปักเบ็ด
ปักเบ็ดนะครับ นี่โชคดีครับมีศาลาครับ ศาลา
มาเกิดชื่อ ใส่ขวาง
มา
ใส่กลางน้ำเลยเหรอ
ถ้าพันฉลามนี่มันมามันโดนผืนนี้น่ะหมอ
นก
ขับมาสู้มันหนีผืนนี้น่ะหนีเข้า
หมกสเปรย์เนี่ย
ข้าว
มาจอกนี่
ข้าว
ฮะโจโย่
เขาเหลี่ยมแคบๆนะ
อืม
นี่กล้องให้เป็นเห็นไหม
มันไว้จบ
ไปข้างๆแล้วเหรอ
ตั้งไว้มันโดนนะ
กินได้ป่ะ
อืม
เอ้ย มีข้าวเหนียวติดมือใน
เดี๋ยวไปเราเก็บดงนี้ก็กินอ่ะ
ต้องให้ไหนก่อน
อืมอืม
กินให้กินคอกันให้กินคอกัน
นี่
ป้อแม่ข้าวเหนียวติดมือครับต้องให้ไหนก่อนครับ
อ๋อ
อ๋อกินได้
หอม
เป็นน้ำมันว่ากันเตอร์ดูกันไปแล้ว
อืม
เออเนาะ ตามก่อนไป
กูเนี่ยมันช่วยนะ คน
แต่ว่ามันแบบขมนิด
เป็นช่างปูนเนี่ยกินข้าวนมแล้วมือมันเปียก้หมดหรอ
โอ <laughs>
จับไปเนาะ
หอมอ่ะ
ฮะ
หอมอ่ะ อืมก็เหมาะ อ่ะ
ตอนนี้ก็6 โมงกว่านะครับเริ่มลงเบ็ดแล้วครับ
แล้วที่ฉันเหลือ
ครับเดี๋ยวดูวิธีพ่อใส่นะครับ แมงจรที่หามาได้
เกี่ยวตรงหลังมัน
เกี่ยวหลังไม่ให้ตายนะครับ นี่ครับมันจะลอยอยู่บนน้ำนะครับ
ให้มันลอยบนน้ำ เออ ก็
มันจะลอยอยู่บนน้ำนะท่านผู้ชม ดิ้นอยู่
ไม่อยู่
นะครับ
ทั้งคืน
ดูเบ็ดนะครับโอ้โห ดูเบ็ด
ยาวครับประมาณ
เนี่ยว่าทำไมถึงต้องไปเอาแมงมาเยอะแยะนะครับดูเบ็ดครับ
2 เมตร นี่ ก่อน
หมานไม่หมานครับดูกันครับ เดี๋ยวดูกันหมานไม่หมาน
ตรงนี้รู้กัน ตักคุณออกไปได้ก่อน
ข้าวมัน
นะ ลองดูหน่อย
ไว้เลยท่านผู้ชมดูขาครับ ดูขา โอ้หล่มโคนนะครับเนี่ยหล่มคิปเปอร์ ดู ขาผม
กลางน้ำเลยนะครับ
เนี่ยใส่รองเท้าบูทมานะครับถ้าไม่ใส่รองเท้าบูทนี้ จบข่าวเลย
จบทีเลยนะฮะ
จบเลย จบเลย <laughs> นั่น
นี่ก็ ดีสวยดี
จะมีเสียงรถมานะครับทางรถอยู่ข้างบนนะครับ ถนนอยู่ข้างบน วิธีใส่ เบ็ดปลาช่อนนะครับ อ๋อนี่ผลงานนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยรอบแรกรอบแรก
รอบแรก
รอบแรก
เนี่ย
นี่ตัวใหญ่ไส้ใหญ่เพียรหันในเนาะหันข้าง จะหันเจ้าของข้างนะหันปลานะอ๋อ
อ๋อเออ
วันนี้ครับโอ้โห
เออ
ไซส์สวยๆนะใหญ่ๆ
อ้าว
เออใส่กระชัง
ปลานิลอีกหนึ่งตัว
กระชังเลย
3 ตัว 4 ตัวรอบแรก4 ตัว
ตอนนี้นะครับเขาจะเจีย
สองใส่สองชั้นใช่ไหม
2 ชั้นครับ
ตอนฉัน
2ชั้น
กันหลุดครับกันหลุด
ครับปกติผมก็ใส่2 ชั้นนะครับ
โอ้กระชังมันมา
สองจันเนี่ยเขาก็ขังไว้
โอ้ย
เดี๋ยวมันขังไว้
ไซส์ใหญ่แท้ เนี่ยผมไปจอมแขนจ้ะฮะ แล้วนั่นป้ากันนะเยอะนะแต่ก็เมเพชรกับพี่อากอนนะ
สองก้อยพันกว่า วัดไผ่ก่อนป่านนี้เนี่ยก้างขาวๆถูก
เออ
เออ
ขึ้นลังเด้อ
เอานาๆก็เออมุดร้อนนามุดทำหวยหรอ
ตัวนี้ก็ พันมัน
โอ้
วืดวืดเลยเหรอ
เท่าแขนเลยนะเนี่ยตัวนี้นะ
อืมใช่ใช่
เนาะ
เกือบโลอยู่ฮะตัวนี้
ดูนี่
ผมถึง
เกือบ
โอ้ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
อืม
รอบแรกครับรอบแรก
อืม
อันนี้ผลงานแมงจรนะครับท่านผู้ชม
เอาอันนั้นมาพี่อันนั้นใส่
ผลงานแมงจร
อ๋อสวมเข้าทีหมอ
สวมเข้าอีกทีหนึ่ง
ไว้ใจไม่ได้
เอาเลย
ผลงานแมงจร
เคยโดนมาแล้ว
นั่นสาม
สองชั้นครับสองชั้น
เอาไปแช่น้ำเลยเดี๋ยวมันจะตายมัด
นะครับ เมนูพระเอกนะครับ พระเอกกำลังทำ ยำกุ้งเต้น โอ้ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นี่หว่าไฟเห็นเลย
เมนู เมนู
กุ้งเต้น กุ้งเต้นสดๆนะครับข้างเนี่ยข้างอ่างห้วยบง บ่เคยมีเป็นหมอ <laughs> ยังหนับใจเอ๊ะ
ผมด่วนครับผักไผ่ไม่มีครับ
มึงคิดดูมันน้อยเดียวแต่นักแป
คือมันไหนอ่ะ
สิ่งที่ขาดไม่ได้
ก็มีหอมแดงซอยหอมแดงซอยแล้วก็ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
อันนี้โดนยาง
ขาดไม่ได้ก็คือ
ผงชูรสครับผงชูรส
ท่านพ่อตาย
ชูรสนี่ขาดไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีผมไม่กินข้าวเลยนะผงชูรสเนี่ย
เดี๋ยวช่างบอก
บางคนเขาไม่กินก็แล้วแต่เรื่องของเขานะครับ
กล้ามพางพางล็อก
ไม่กินผงชูรสแต่กินรสดีไม่เข้าใจ เขานี่ใส่ถึงรสดีใส่ถึงผงชูรสเนอะ
นั่นเนาะ
นั่นน่ะ
มาใส่นี่มันตึงหมดแล้วผงชูรสนี่นะ
กุ้งเต้นครับ
อือหือ
พริกใส่แล้วพี่
เรียบร้อยแล้วพี่เนาะ
โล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 กลิ่นหอมเลยอ่ะ
โอ้โห มาครึ่งหม้อเลยอะ เยอะมาก
เจ้าข้าวหมูบุ๋ยบุ๋ยอ่ะ
กุ้งสดๆข้างบ่อเลยนะครับเนี่ย
เอาเนี่ย เป็นไงเอา
นี่น่าจะซื้อมา
เอาชิม
ให้ชิม
หมอชิมดู
ชิมชิม
ป้อนอากาศ
กลิ่นมันนี่
เ
นะ
แล้วกัน
อา ชิม
ชิมเป็นไงพี่ อร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยเอ้เลย
อร่อยครับอร่อย
เอ้
เลย
ผ่านเนาะ
อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะไม่อร่อยก็บอกว่าอร่อยนะ
เฮ้ยไม่ใส่น้ำปลาเยอะ
ไม่ได้ใส่พี่
เฮ้ยน้ำปลา
มาใส่ใส่ก่อน
ใส่อีกหน่อย
มีพี่สาวอ่ะมา
ขาดน้ำปลาหน่อย ก็น้ำปลา
อร่อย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 ชอบเปรี้ยว
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอชิมดูหน่อยนะครับ ชิมดูหน่อย
อืม ฮะ
อร่อยไหมครับ
เยอะ
สุดยอดครับอร่อยมาก
เยอะ
อร่อยมากครับ
รอบดึกครับรอบดึกตอนนี้
รอบดึก
รอบดึกรอบดึก
มาครับกินข้าวครับ
ซากุ้งซากุ้ง
กินข้าว ครับเดี๋ยวให้พ่อชิมดูเด้อ
ข้าวนึ่งครับข้าวนึ่ง
นี่เดี๋ยวพ่อจะชิมโอ้ข้าวนึ่งเปิด
เอา
เป็นใหญ่ขนาดเด้อ
ข้าวเหนียว
เอาเป็นพ่อชิมดู
เอาบอกห้าวะมวย
อ๋อ
มวย
เอาเลยเอาเลย
มาลูก
เอา
หัน
มวย เอามวยตาเออคือปอด้วย
ให้พ่อชิมนะครับอร่อยไหม
ถ่ายหน้าป้อนะ
อร่อย
ให้ยาวอ่ะ
เอาอย่าหันหน้าหนีหันหลังหนี
เออแน่ๆหันหน้าประมาณนี้
ให้ออกไปเลย
หันหลังหนีครับ
อร่อยมากครับ
อ๋ออร่อยมากครับ
เนี่ย เออ
โอ้หันมา
มา
มา
เออมา มาห้าวมา
กินเลย
เนาะ
กุ้งของเขาเลยนะ
กุ้งเข้าดีปลาก็เข้าดี
มันเป็น
เข้าเปล่าเขาไปตายตรงนั้นเต้นนั่นน่ะป่า
เนี่ย
นั่นหัวห้อยไว้ที่ไม่
เอาไปทอดกินแดดเดียวหมอ
ปลานะครับ
ครับปลานี่ปลากระดีนะ
ครับ
หม้อ แอล
ปิดไฟเนาะ
ปิดเลยพี่